สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ ป้าอรเอ็ดหยังอยู่เนาะป้าอรนี่เนาะ มาครับมาเบิ่งป้าอรเอ็ดหยังอยู่เนาะ ป้าอรเอ็ดหยังอยู่กิโอกินข้าวบ่
กินข้าว
โอ้ป้าอรกินข้าวครับ
ข้าวเที่ยงเด้อค่ะเด้อ กินข้าวเที่ยงค่ะ นี่ส้มปลาน้อย
ส้มปลาน้อยครับ
ส้มปลาน้อยมาแต่บ้านเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ
กับข้าวเที่ยงบ่ป้านี่
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
อ๋อข้าวเที่ยงครับ
เนี่ยส้มปลาน้อย
ส้มปลาน้อยครับ ป้ามากินข้าวเที่ยงครับ
กัดเลย แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง
กับยังอีกป้า กินกับยังอีก
อ๋อ กับส้มผัก
ส้มผักครับ
ส้มผักเอามาจากบ้านลุงพลนะเนี่ย ผักกะหล่ำค่ะ ผักกะหล่ำเด้อใส่ต้นหอมน้ำน้อยๆค่ะ ลุงเพชรขั้นแล้วนี่สำเร็จแล้วค่ะเนี่ยแซ่บหลายเนี่ย กำลังหิวค่ะเนี่ย ปั้นข้าวนี่ปั้นข้าวเหนียว โอ้ยข้าวเหนียวก็ติดมือเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเลย นี่ค่ะ กินเลยค่ะแบบกินแบบประหยัดเนาะค่ะเนาะเนี่ย ประหยัดเนาะค่ะเนาะมันจังอยู่ได้นะคะถ้าบ่ประหยัดก็อยู่บ่ได้ค่ะนี่ค่ะ ใส่เงินมื้อละ20 บาทเด้อค่ะเด้อเนี่ย ค่ากาแฟล้วนๆค่ะมื้อละ20 บาท นี่ก็คือ เอามาแต่บ้านลุงพลเด้อเนี่ย แซ่บหลาย ลูกโดด
มากินข้าวเที่ยงคู่มื้อบ่ป้า
มากินซุมื้อแล้ว
อ๋อป้ามาคู่มื้อครับ
บ่มากินบ่ได้ดอกต้องประหยัดแน่ คันสั่นก็บ่มีแหละเนาะคันบ่ประหยัดบ่ฮู้ประหยัดก็บ่มีแหละเนาะ สิไปกิน ตามภัตตาคารใหญ่ๆมันก็เป็นไปบ่ได้อีกแล้ว นี่แหละพ่อแม่เพิ่นบอกว่า รู้จักกินรู้จักใช้ว่าซั่นว่า ให้ประหยัดประหยัดพ่อแม่บอกตั้งแต่เล็กแต่น้อย นี่ค่ะ แซ่บหลาย ลูกโดด แซ่บหลายหลาย เนี่ย ลุงพลมากมักเด้อค่ะเด้อเนี่ยส้มผักกาดเนี่ย ส้มผักกะหล่ำเนาะ <coughs> ป้าอรก็บ่ผิด ส้มผักกะหล่ำ เอาเนี่ย
เป็นตาแซ่บเนาะป้า
เป็นตาแซ่บ
ฝีมือผู้ใดเนาะ
ฝีมือลุงเพชรเด้อค่ะ กินก็ โอเคค่ะ
ครับ